คืนนี้ในงานปาร์ตี้มีเบียร์ให้ลองดื่มนะเพื่อน สวัสดีครับ ผมครูศิลาจากช่องสร้างภูมิคุ้มกันและทักษะชีวิตโดยดร.ศิลา นักเรียนครับ คลิปนี้ครูศิลาจะมาพูดถึงวิธีการสร้างทักษะชีวิตที่ถูกต้องและเหมาะสมให้นักเรียนได้รับชมและรับฟังกันนะครับ นักเรียนครับ จากคลิปชื่อเรื่อง คืนนี้ในงานปาร์ตี้มีเบียร์ให้ลองดื่มนะเพื่อน เป็นวิธีการสร้างแรงกดดันจากเพื่อน โดยการยั่วยวนหรือแรงกดดันทางอ้อมนั่นเองนะครับ เป็นวิธีของความพยายามครับ ที่จะชักชวนหรือโน้มน้าวให้นักเรียนเนี่ยกระทำในบางสิ่งบางอย่างที่นักเรียนไม่อยากกระทำนักเรียนครับ แรงกดดันจากเพื่อนเนี่ยมีความสำคัญมากนะ เพราะมันคือแรงบีบบังคับ หรือแรงอิทธิพลจากคนอื่นซึ่งอยู่ในวัยเดียวกับนักเรียนนั่นเองนะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยกระทำหรือไม่กระทำอะไรบางอย่างตามที่เขาต้องการนะครับ ซึ่งแรงกดดันตามลักษณะนี้ นักเรียนต้องมีทักษะในการปฏิเสธนะครับ ซึ่งทักษะในการปฏิเสธนี้ครูศิลาเนี่ยก็ทำคลิปไว้หลายคลิปเพื่อสอนนักเรียนไว้แล้วนะครับ เช่นการปฏิเสธโดยพูดคำว่าไม่นะ หรือการให้เหตุผลหรือข้อเท็จจริงนะครับ การใช้อารมณ์ขันเป็นต้นนะ แต่ที่สำคัญเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะต้องเดินจากไปทันที อย่าอยู่นะครับ รอให้เขายั่วยวนซ้ำนะ เพราะเราอาจจะใจอ่อนได้ ถูกไหมครับ นะครับ แล้วก็ครูศิลาเนี่ยก็เชื่อว่านักเรียนเนี่ยจะไม่หลงคำยั่วยวนนี้นะครับ เพราะหากนักเรียนเนี่ยเชื่อและตอบตกลงกับคำยั่วยวนนั้นน่ะแน่นอนนะครับ นักเรียนน่ะจะต้องไปลองดื่มเบียร์ดื่มเหล้าในงานปาร์ตี้นี้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเมื่อมีการดื่มครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็ต้องมีการชวนให้ลองดื่มครั้งที่สองอีกถูกไหมครับ แน่นอนแหละ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์กับตัวนักเรียนเลยนะครับ ซ้ำร้ายเนี่ยอาจจะเกิดอะไรรู้ไหมครับ อุบัติเหตุหรือเกิดเหตุร้าย หากเราดื่มจนครองสติไม่อยู่ถูกไหมครับ ซึ่งรวมทั้งปัญหาอื่นๆเนี่ยตามมาอีกมากมายนะ ซึ่งครูศิลาเนี่ยก็เชื่อว่านักเรียนเนี่ยจะไม่กระทำเช่นนั้นนะครับ เพราะนักเรียนเนี่ยจะสามารถตัดสินใจอย่างชาญฉลาดที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเหล้าบุหรี่และยาเสพติดอื่นๆ เพราะผมเชื่อมั่นในพลังบวกคุณ อย่าลืมนะครับ กดติดตามและกดถูกใจเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์และมีสาระต่อตัวนักเรียน และอย่าลืมนะครับ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ร่วมรับชมและรับฟังกันนะครับ และมาร่วมพลังครับในการสร้างภูมิคุ้มกันและสร้างทักษะชีวิตที่ถูกต้องและเหมาะสมกับครู ขอบคุณครับ